นี่ไงมาตัวเนี้ย มาดูมา
เขามาชุ่มพี่ไหมใกล้ๆนี่เออ
โน่โน่ถือ
วิดีโอ
โน่โน่ถือวิดีโอให้พ่อหน่อยเร็วๆถือนี่พ่อหน่อยเร็ว
นะครับ นี่ไปแล้ว
แล้วได้แล้ว
อันนี้ก็เป็นชะโดใหญ่นะครับ
ถอยลูกถอยก่อนถอยก่อนลูกถอยก่อน
ชะโดใหญ่นะครับ ดูหัวมันนะครับ
โอ้
นี่
ปลาอะไรเนี่ย
ถอย
อะไรตัวใหญ่
ถอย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 
ครับ
ปลาอยู่ในนี้ด้วย
โดใหญ่ครับ
หายากมากเลยปลาตัวนี้
น่ากลัวมากครับ โอ้ด่างตางไม่มีมา
มัน หลบด้วย ไม่มีใครจับมันได้หรอกใช่ ถ้ามันกินเรียบร้อย มันก็ เร็วๆมันเดี๋ยวมันกินอยู่
พอแล้วพอแล้วอุดเอา
ไม่กินอยู่เลย
พอแล้วมันสิบ่ได้ เปลี่ยนตัวไปเปิดไปเลย ไป บ่ได้
ตอนนี้ลงน้ำแล้วนะครับ
โอ้ไม่ได้
ไอ้โต โต โต มาดูปลาตัวใหญ่มาลงเพิ่มเลย
ไปแล้ว ไปแล้ว
ตัว ใหญ่เลย
ไปแล้ว
ถ่ายก็ลำบากนิดนึงนะครับ
มันไม่อยู่เลย ยังเลยยังไม่ไปเลย
ปลาตัวใหญ่จริง ปลาตัวใหญ่จริง
มันไม่มีเลย
มันไม่เห็นเลยมันตัวใหญ่เกิน
กัดลูก ไม่มีแล้ว วันนี้มันหนีเร็วเนาะ
โนโน่ปิดกล้องแล้วลูก
ก็ เร็ว ขอยังอยู่
แล้ว เดี๋ยวได้แล้วล่ะ
เชวนตูมาทำไมก็โตพอพี่น้องไม่ได้กับตัวแล้วไม่ใช่เหรอ
โอ้ยดูปลาเฉยเขาไม่
ใหญ่
โอ้สีเขียว ลายดำ ลายสีเขียวเมีย
สีเขียวมันปลาลายปลาโดตัวน่ะ
ไม่ใช่
มันไม่ใช่หรอมั้ง เขียวดำ
เขียวดำนี่เอง
เป็นปลาตัวใหม่ไม่มีใครรู้เลย
มันเก่งมากๆมันวิ่งหนีเร็วด้วย
ดำน้ำไปแล้ว
โตโกยเห็นแล้วตอนนั้นโตเห็นมันกระโดดจุ๋ม คนก็เลย
อยากจับมัน
แล้วมันจะกัดคนเด็ก มันชอบเด็กนะไม่ใช่
หรือว่าเนื้อมันจะอร่อยวะ
มันชอบ มัน